สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาอัปเดตกันต่อค่ะ ก็มีบล็อกเกอร์ชาวจีนเนาะเขาก็ไปนับชุดของจ้าวลู่ซือมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข่าวกันค่ะ เขาบอกว่าจ้าวลู่ซือนั้นเปลี่ยนชุดอย่างอลังการมากเลยนะคะ สามสิบเอ็ด ชุดใน สี่ ตอนแรกค่ะ ละครแนวนี้นะคะก็คือเรื่องใหม่ของจ้าวลู่ซือเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบโรแมนติกดราม่านะคะ แล้วก็มีความ advance เสริมให้ว่ามีความระทึกขวัญอยู่ด้วยค่ะ เกมรักในเงาลวงนะคะนำแสดงโดยจ้าวลู่ซือแล้วก็คุณเฉินเหว่ยถิงค่ะได้รับคำชื่นชมอย่างกว้างขวางนับตั้งแต่ที่ on air มานะคะ โดยเฉพาะการที่จ้าวลู่ซือเองก็เปลี่ยนชุดถึง สามสิบเอ็ด ชุดใน สี่ ตอนแรกค่ะ ซึ่งทำให้ลุคนะคะอันน่าทึ่งของเธอนั้นดูโดดเด่นยิ่งขึ้นนะคะ เดิมทีก็มีข่าวลือว่าสำหรับเรื่องนี้จะ on air ในช่วงตั้งแต่ฤดูร้อนแล้วตั้งแต่กรกฎาคมนะคะ แต่ว่าก็ถูกเลื่อนออกมาเรื่อยๆ ด้วยเหตุผลหลายประการแหละเอาง่ายๆหลายประการนะคะ จนในที่สุดก็ได้ on air จนได้ในเดือนกันยายนนะคะ ในตอนแรกก็เชื่อกันว่านะคะทางบริษัทต้นสังกัดอย่าง Galaxy Cool Entertainment นั้นนะคะ ก็น่าจะระงับงานทุกอย่างของจ้าวลู่ซือเอาไว้นะคะน่าคือเพราะว่ามีปัญหากับศิลปินแล้วก็คงจะไม่ป้อนทรัพยากรแล้วก็ไม่ไม่ให้ศิลปินมีเวทีที่จะได้ยืนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทางบริษัทต้นสังกัดก็น่าจะเข้ามาแทรกแซงทุกอย่างเลย แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ชาวเน็ตก็พบว่ามีการขยับขยายเรื่องราวขึ้นมา เพราะว่าทาง Galaxy Cool นั้นไม่ใช่บริษัทที่คือยังไงดีไม่ใช่บริษัทที่เป็นนายทุนนะคะ เขาก็ต้องเซ็นสัญญากับบริษัทอื่นๆ แล้วก็แพลตฟอร์มที่เป็นนายทุน แล้วก็ที่ขายลิขสิทธิ์ในการ on air ออกไปเนาะ <laughs> ในหลายๆประเทศนั่นก็เป็นทาง Tencent Video นะคะ ก็เป็นค่ายห่านห่านทองคำ <laughs> ห่านทองคำของพวกเรานะค่ายห่าน ก็ทำให้มันก็มีเรื่องราวของนายทุนใหญ่กว่าบีบนะคะ บีบทางด้านของ Galaxy Cool อีกทีหนึ่งเนาะ ถ้าพวกเราแบบเออแบบสันนิษฐานกันก็น่าจะเป็นแบบนี้ก็ทำให้ผลงานเรื่องนี้ถึงแม้ว่าไม่มีการโปรโมทใดๆนะคะ ก็ต้อง on air ออกมาให้ได้ ไม่อย่างนั้นผู้ที่ต้องเสียค่าปรับก็ต้องเป็นนะเป็นผู้ที่เข้ามาแทรกแซงไม่ให้เรื่องนี้ on air นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะในส่วนของเอ่อเรื่องราวของภาพลักษณ์เนาะภาพลักษณ์ของจ้าวลู่ซือในเรื่องก็คือเราก็เชื่อได้ว่าน้องเขาก็เป็นชนชั้นสูงจริงๆด้วยการแบบสร้างภาพทุกอย่างแล้วก็ตัวตัวน้องเองอะดูเป็นชนชั้นสูงนะการแต่งเนื้อแต่งตัวการอะไรทุกอย่างดูดีนะคะแต่อย่างไรก็ตามเธอก็สร้างโปรไฟล์ปลอมขึ้นมาซึ่งพวกเราก็รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรนะคะแล้วก็เรื่องราวของการพากย์เสียงหรืออะไรอย่างนี้นะคะพวกเราก็จะได้เห็นว่าทีมงานเขาก็มีความละเอียดนะเพราะว่าฝ่ายทีมงานเนี่ยเขาก็ตามข่าวบอกว่ามีการแก้ไขบทพูดแล้วก็มีการพากย์เสียงเพื่อที่ให้แบบออกอากาศได้ราบรื่นขึ้นนะคะซึ่งดารานักแสดงทุกคนก็มีความช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ด้วยความที่พระเอกของเรื่องเนาะเขาก็เป็นคนแบบพื้นฐานมาจากฮ่องกงแท้ๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นจุดที่จะต้องพูดภาษาจีนกลางอะไรเงี้ย <laughs> ก็จะทำให้ สังเกตว่าริมฝีปากของคุณเฉินเหว่ยถิงบางคำพูดแล้วก็จะดูไม่ไม่คล่องปากสักเท่าไหร่นะคะซึ่งคนจีนเขาก็จับสังเกตนะจุดนี้มาเหมือนว่างเนาะดูซีรีส์แบบคนจีนดูแม้กระทั่งการขยับปากเลยนะคะทีนี้สิ่งที่แบบนักข่าวพวกคนจีนเขาสังเกตกันก็คือตอน สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะคะซึ่งจริงแล้วข่าวลือเนี่ยแหมลือกันแน่นๆเลยที่จีนว่า on air ยี่สิบหก กันยานะคะก็คือคือไม่มีใครใช้คำว่าแน่ๆแต่ว่าข่าวลือหนาๆเลยอะบอกว่า on air ยี่สิบหก กันยายนค่ะจากนั้นก็ไม่มีใครเชื่อเพราะมันเลื่อนมา สามสี่ ครั้งแล้วเลื่อนจากกรกฎาคมมาเรื่อยๆเพื่อนๆคิดดูว่ากี่เดือนล่ะเดือนละครั้งอะเออเพราะฉะนั้นก็แบบประมาณสี่ครั้งอะไรเงี้ยนะคะจากนั้นเนี่ยตอน สิบนาฬิกาค่ะโอ้โหขนาดนักแสดงก็ยังไม่ทราบเลยนะคะคือตอนนั้นน่ะจ้าวลู่ซือกำลังพอกหน้าอยู่นั่นเองกำลังทำสวยอยู่แล้วก็กำลังแบบดูซีรีส์กับเว่ยเซียวเพื่อนของเธอนั่นเองนะคะแล้วก็แบบเออได้เขียนโน้ตไว้บนหัวว่าเนี่ยไม่มีใครบอกฉันเหมือนกันนะก็คือเธอก็ไม่รู้ว่าซีรีส์จะได้ on air ค่ะพวกเขาไม่รู้เลยว่าซีรีส์นั้นจะ on air นะคะอย่างไรก็ตามก็มีบริษัทสามแห่งที่สั่งซื้อโฆษณาภายในสี่ตอนแรกเลยค่ะแล้วก็ตอนแรกนั้นมีโฆษณาเพียงชิ้นเดียวเองนะเพื่อนๆคือไม่มีใครรู้ไงว่าเรื่องนี้มันจะได้ on air นั่นเองนะคะแล้วหลังจากนั้นก็คือมีคนแบบภายในหนึ่งชั่วโมงก็ทะลุแบบ สองหมื่น นะดัชนีความนิยมบน Tencent นะคะดังนั้นก็ทำให้หลายบริษัทมาค่ะมาเพิ่มซื้อโฆษณานะคะเรียกได้ว่าในเวลาอันสั้นก็ลุมกันเข้ามาเลยตอนนี้ยังไม่มีบทสรุปนะคะว่าจนถึงตอนนี้แล้วมีโฆษณากี่ชิ้นที่เข้ามาซื้อนะคะซึ่งอย่างไรก็ตามก็คงจะแสดงให้เห็นถึงมูลค่าเชิงพาณิชย์ที่ต่อเนื่องของจ้าวลู่ซือของพวกเราค่ะสำหรับเรื่องนี้ถ่ายทำเสร็จไปนานแล้วนะคะแล้วก็มีข่าวลือว่าต้องเลื่อนไป on air เรื่อยๆเออเลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เรื่องราวนะคะก็จะเป็นเรื่องราวของเฉินเหว่ยถิงนะคะเซินเฮาหมิงซึ่งมาจากตระกูลร่ำรวยเนาะเจ้าของทายาทรุ่นที่สองของครอบครัวผู้มั่งคั่งนั่นเองนะคะแล้วก็มีครอบครัวที่น่าสะพรึงอยู่นะคะอย่างแม่ของเขาอี้หลันอย่างเงี้ยนำแสดงโดยคุณเหวินเจิ้งหลง <laughs> โอ้โหสแกนลูกสะใภ้สุดขีดนะคะแล้วก็มาเจอกับว่าที่ลูกสะใภ้นี่ก็อือหือค่ะกว่าจะผ่านด่านมาได้กว่าจะแต่งงานตอนนี้แม่นะแม่สามีรักแม่สามีหลงนะคะมีให้เครื่องประดับลูกสะใภ้ด้วยอะไรด้วยชื่นชมลูกสะใภ้ด้วยน่ารักเนาะเอาล่ะค่ะแล้วก็มีหมาชื่อเสี่ยวปู้เสี่ยวปู้อืมก็เลี้ยงกันไปนะคะ <laughs> เอาล่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวที่พวกเราก็เห็นได้จากในละครนะคะแล้วก็ในเรื่องก็ยังจะมีเออเขาเรียกว่าสิ่งที่เตือนใจแล้วก็ข้อชี้แนะในการดำเนินชีวิตหลายๆอย่างซึ่งมันมันดีอ่ะเพื่อนๆไปดูเหอะมันใช้ได้กับชีวิตประจำวันด้วยนะคะในครอบครัวที่ร่ำรวยมากๆเนี่ยมันก็จะมีความขัดแย้งอยู่ภายในด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าก็เป็นความขัดแย้งที่มันแตกต่างจากครอบครัวที่ฐานะธรรมดาหรือไม่ก็ครอบครัวที่ฐานะจนๆคนละปัญหากันแต่ถามว่ามีปัญหาไหมมีปัญหานะคะโอ้ยเอาละค่ะแล้วก็นางเอกของพวกเราเองนะคะเส้นทางของการต่อสู้การใช้ความสามารถในการที่จะ ได้ในเป้าหมายที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีเกียรติแล้วก็สูงขึ้นอะไรเงี้ยเธอก็ใช้ความสามารถของเธอนะเพื่อนๆก็ไม่ได้จะเอาเอ่อไม่ได้จะเขาเรียกอะไรอ่ะคือมันไม่ใช่ไม่ใช่ลักษณะของบทตัวโกงอ่ะมันเป็นลักษณะของคนที่ใช้ข้อมูลเป็นแล้วก็รู้จักนะคะรู้จักที่จะรู้จักที่จะเข้าไปหา จุดความสำเร็จตัวนั้นด้วยตัวเองแล้วก็ตัวของนางเอกก็เป็นคนที่เรียนเก่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นระบบการประมวลผลแล้วก็การวางแผนงานเนี่ยก็คือก็คือเก่งอยู่แล้วอะคนเก่งอะจะทำไงได้ล่ะใช่ไหมทีนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะเพื่อนๆนักข่าวบันเทิงจีนเนี่ยเขาบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันมีเหมือนกับประกาศเนาะจากสำนักงานวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศจีนนะคะแห่งรัฐเนี่ยได้เตือนหลายครั้งแล้วว่าไม่ต้องการที่จะให้ใช้คำว่า ซี อี โอ จอมบงการนะคะในในซีรีส์อะไรก็ตามมันอาจจะไปเหมือนกับไม่ไปโดนใจไงระบอบการปกครองของเขาเป็นแบบคอมมิวนิสต์อ่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ชอบคำนี้นะคะทางรัฐบอกไม่อยากจะให้ใช้คำนี้ ซี อี โอ จอมบงการอะไรก็ตามไม่อยากจะให้มันเป็นไวรัลเพราะฉะนั้นไอ้หัวข้อ แฮชแท็ก คำนี้จะโดนควบคุมอย่างเข้มงวดนะคะดังนั้นแล้วก็เลยกลายเป็นว่าในซีรีส์อ่ะในซีรีส์หลายๆเรื่องจะต้องมีการทบทวนบทพูดด้วยถ้ามีการพูดถึงการที่เป็นจอมจอมเผด็จการนะคะว่าเผด็จการหรือว่า ซี อี โอ หรือว่าผู้มีอำนาจนะคะที่จะควบคุมแบบบงการอะไรเงี้ยคือจะไม่ให้ใช้มีคำที่ต้องหลีกเลี่ยงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เขาก็บอกว่าในตอนที่ต้องเอาไปเข้าผ่านกองเซ็นเซอร์น่ะมันก็เลยจะมีบางฉากนะบางฉากที่ลิปลิปซิงค์ของริมฝีปากมันจะไม่เข้ากับไม่เข้ากับท่อนที่พูดเพราะว่ามีการเปลี่ยนนั่นเองนะคะเปลี่ยนพวก คำคำว่าบงการเผด็จการอะไรเงี้ยออกไปใช้เป็นคำอื่นนั่นเองค่ะโอ้อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่เนาะ ก็สำนักงานวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศจีนนะคะก็ควบคุมเข้มกันเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะก็ขอให้ทุกท่านแบบมีความสุขมากๆเนาะเราก็รู้ไว้ใช่ว่าละกันเพราะว่าที่เมืองไทยเราคงจะไม่ถึงไม่ถึงขั้นเนี้ยต้องมาควบคุมประโยควลีอะไรถ้ามันไม่ไม่ไปแบบเขาเรียกว่ามีความสุ่มเสี่ยงมากจนเกินไปนะคะก็คงจะไม่โดนเพ่งเล็งแต่ว่าที่จีนเขาควบคุมถึงขนาดถึงขนาดวลีคำพูดเลยนะคะก็ต้องเปลี่ยนไปค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ